สรุปสมบัติเลขยกกำลังไปกับคณิตพี่ถา EP หนึ่ง ครับสำหรับคลิปสรุปชุดนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของสมบัติเลขยกกำลังของคณิตม สอง เทอมหนึ่งนะครับไอตัวสมบัติเลขยกกำลังเนี่ยจริงๆแล้วเราเคยเรียนไปบ้างแล้วในตอนม หนึ่ง เทอมหนึ่งด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อถ้าตามหลักสูตรสสวทนะครับแล้วก็จะเน้นใช้สี่ข้อนี้ในแง่ของการคิดเลขเป็นหลักสำหรับม สอง เทอมหนึ่งเนี่ยเราก็ยังเรียนสี่ข้อเดิมครับพร้อมกับอีกสามข้อใหม่รวมกันเป็นทั้งหมดเจ็ดข้อและเจ็ดข้อนี้มันมีเป้าหมายสำคัญครับในการเรียนมันก็คือเราจะเรียนเจ็ดข้อนี้ในแง่ของการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการตัวแปรในบทพหุนามครับคือตัวเลขยกกำลังเนี่ยด้านหนึ่งมันก็คิดเลขด้านหนึ่งมันก็จะมีโจทย์ละเกะละกะของมันและอีกด้านหนึ่งครับก็คือมันจะเอาไปใช้ในการจัดการตัวแปรอย่างมีประสิทธิภาพในบทเอ่อพหุนามของบทสุดท้ายของม สอง เทอมหนึ่งครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับสมบัติเลขยกกำลังของม สอง เทอมหนึ่งตรงนี้พี่ถาจะสอนตามเป้าหมายหลักอันนี้ละกันนะครับโดยในตอนนี้ครับพี่ถาเนี่ยจะมาคุยพร้อมกันทีเดียวสองข้อเลยก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองเนื่องจากว่าในคลิปสรุปสมบัติเลขยกกำลังชุดนี้พี่ถาจะถือโอกาสในการสอนวิธีการพิสูจน์ในแบบของพี่ถาที่จะทำให้เข้าใจคุณสมบัติทั้งเจ็ดข้อแต่บังเอิญใน คลิปสรุปเรื่องเลขยกกำลังของม หนึ่งอะนะครับใน อี พี สี่ อี พี ห้า สองตอนนี้มันมีการพิสูจน์สมบัติไว้ให้แล้วก็เลยจะขออนุญาตข้ามตรงนี้ไปแล้วจะมาคุยถึงแง่การใช้งานสมบัติสองข้อนี้เพื่อจัดการตัวแปรเป็นหลักเลยครับในสมบัติเลขยกกำลังข้อแรกนะครับ a กำลัง m คูณ a กำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ครับหรือเราอาจจะท่องตรงกันโดยมิได้นัดหมายว่าฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองครับซึ่งถือเป็นหนึ่งข้อสำคัญเลยนะครับที่ใช้ในการจัดการตัวแปรเยอะมากๆตัวอย่างเช่นจงหาค่าของ สาม เอ กำลังสองคูณ หก เอ กำลังสามแบบนี้ครับในตัวอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ถาจะทำวิธีจริงเต็มๆให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ไอตัว สาม เอ กำลังสองนะครับเวลาเราเขียนกลุ่มก้อนตัวแปรตรงนี้แบบว่าหลายคนจะพอรู้เนาะว่ามันเขียนติดกันแบบนี้จะแทนการคูณกันจริงๆแล้วสามกำลังคูณกับ a กำลังสองก่อนแต่เราลดทอนโดยการเขียนติดกันแทนทำนองเดียวกันเลย หก เอ ยกกำลังสามครับตรงนี้เขียนติดกันมันก็คือแทนการคูณกันแต่เราเขียนลดทอนเฉยๆแล้วทั้งหมดเนี้ยมันก็คูณกันอยู่ใช่ไหมพอมันเป็นแบบนี้ครับในการคูณเนี่ยมันมีทั้งคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มการคูณการสลับที่การคูณซึ่งตรงนั้นทั้งหมดนะมันเลยทำหน้าที่ให้เราสามารถเอาวงเล็บออกได้เพราะเราจะเลือกคูณใครก่อนใครหลังก็ได้วงเล็บที่กำหนดมาไม่มีความหมายอะไรเป็นพิเศษครับแล้วถัดจากนั้นเนี่ยพี่ถาขอใช้คุณสมบัติสลับที่การคูณก็คือในกลุ่มตัวเลขเนี่ยพี่ถาจะจับตัวเลขคูณกันก่อนสามคูณหกเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นเลขสิบแปดครับและจะจับตัวแปรคูณกันเช่นเดียวกันครับ a กำลังสองคูณ a กำลังสามตรงจุดนี้แหละที่สมบัติเลขยกกำลังมันจะเริ่มทำงานครับเพราะว่าตัวแปรสองตัวนี้ที่คูณกันเนี่ยมันมีฐานเดียวกันคือฐาน a เหมือนกันใช่ไหม ฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย a กำลังสองคูณ a กำลังสามครับฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยครับก็คือกลายเป็น a ยกกำลังสองบวกสามหรือจริงๆก็คือ a ยกกำลังห้านั่นเองถูกไหมแล้วก็สุดท้ายพี่ถาขอลดการเขียนคูณคำตอบของอันนี้ก็คือ สิบแปด a ยกกำลังห้านั่นเองครับในคุณสมบัติเลขยกกำลังที่จะเอามาใช้ในการจัดการตัวแปรเนี่ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวแปรที่ต้องเอามาบวกมาลบมาคูณมาหารโดยเฉพาะการคูณหารเนี่ยเข้าทางเลขยกกำลังมากๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดตัวแปรคูณกันครับฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันครับก็จะได้ใช้งานในการจัดการตัวแปรของเราตรงนี้นั่นเองและในจุดนี้ครับถ้าเกิดใครช่างสังเกตเนี่ยเราก็จะพบว่าในความเป็นจริงแล้วการที่ก้อนตัวแปรสองก้อนนี้คูณกันเนี่ยมันก็ลักษณะหลักๆเลยก็คือเราจะจับตัวเลขคูณตัวเลขและจับตัวแปรคูณตัวแปรเป็นหลักซึ่งนั่นจะทำให้เวลาเราต้องทำงานกันจริงๆเราจะทำเร็วกว่าวิธีจริงตรงนี้ครับตัวอย่างที่สองครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสี่คูณ สาม เอ็กซ์ กำลังสองครับตัวนี้เราก็จะสามารถจัดการได้เลยครับก็คือตัวเลขเนี่ยเออเราก็สามารถนำตัวเลขคูณกันก่อนได้เลยถูกไหมสองคูณสามก่อนก็จะออกมาเป็นเลขหกและเราก็จะเอาตัวแปรมาคูณกันแต่ตรงนี้ต้องตั้งสติดีๆฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังข้างบนมาบวกกันได้เลยฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสี่บวกสองแบบนี้หรือสี่บวกสองตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลขหกนั่นเองคำตอบก็คือ หก x ยกกำลังหกจบตอบครับเวลาในอนาคตเดี๋ยวตอนไปบทพหุนามนะเราก็จะเร่ง speed ในการจัดการตัวแปรการคูณกันแบบนี้แทนที่จะค่อยๆทำสามบรรทัดเขียนละเอียดเนี่ยเราจะบรรทัดบนลงมาบรรทัดล่างทันทีแล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสสับสนง่ายนะครับเพราะว่าตัวเลขคูณตัวเลขก็คือคูณกันตามปกติแต่เวลาตัวแปรคูณตัวแปรมันจะคูณกันด้วยสมบัติเลขยกกำลังเพราะมันจะเป็นฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันบางคนก็จะเริ่มสับสนโดยเฉพาะไอ้พวกสายท่องจำอะตัวเลขข้างหน้าจับคูณกันตัวเลขข้างบนจับบวกกันแต่ไม่ได้เข้าใจความหมายเลยทั้งๆที่จริงๆนะมันคือการคูณล้วนๆนะจับตัวเลขคูณตัวเลขจับตัวแปรคูณตัวแปรเพียงแต่ว่าเวลาตัวแปรคูณกันใช้สมบัติเลขยกกำลังฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันครับใครที่มันเรียนมาแบบไม่สะสมการคิดอย่างเป็นหลายๆขั้นตอนอ่ะมันก็จะต้องนั่งท่องจำอย่างเดียวซึ่งโอ้ลำบากพี่พูดเลยนะครับสับสนง่ายใช่ละตัวอย่างที่สามครับเออลบ สอง เอ็ม กำลังสอง n คูณ สี่ เอ็ม เอ็น กำลังสองอย่างอันเนี้ยเราก็จะสามารถจัดการมันได้เช่นเดียวกันก็คือตัวเลขคูณตัวเลขตัวแปรคูณตัวแปรไอตัวเลขคูณตัวเลขเนี่ยคูณให้ง่ายได้เลยครับลบสองคูณสี่เนี่ยเออสี่คูณสองได้แปดเฉพาะตัวเลขเนี่ยก็จะได้ลบแปด แต่ตัวแปรเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าตัวแปรเรามีสองชนิดในตัวอย่างที่สามเนี่ยก็คือเรามีตัวแปร m กับตัวแปร n ใช่ไหมล่ะแล้วย้ำตรงนี้นะครับสมบัติเลขยกกำลังจะทำงานได้จะต้องเป็นฐานเดียวกันคูณกันนั่นแปลว่าตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีเอ่อ m กำลังสองกับ m เนี่ยที่มันเป็นฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน และต้องไม่ลืมนะครับ m เฉยๆเนี่ยก็คือ m ยกกำลังหนึ่งตัวนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็น m กำลังสองคูณ m กำลังหนึ่งกลายเป็น m ยกกำลังสองบวกหนึ่ง และตัวแปร n ก็เช่นเดียวกัน ฐานเดียวกันคูณกัน ฐานเดียวกันคูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน n เฉยๆก็คือ n กำลังหนึ่ง n กำลังหนึ่งคูณ n กำลังห้าก็กลายเป็น n กำลังหนึ่งบวกห้าหรือจริงๆถ้าเกิดใครคิดเลขเร็วๆเดี๋ยวตัวนี้บวกได้สามตัวนี้บวกได้หกก็บวกให้เรียบร้อยจากบรรทัดบนลงมาต่อบรรทัดล่างแบบนี้ได้ก็จะดีมากครับในสมบัติเลขยกกำลังเนี่ยเออในข้อหนึ่งพี่ถาเชื่อว่าน่าจะพอติดหัวอยู่นะใครที่ตอนมหนึ่งมาเรียนกันทุกคนแหละแล้วเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังพอติดหัวแล้วก็ย้ำตรงนี้ในม หนึ่งเราจะเน้นเอาสมบัติไปใช้ในการคิดเลขเราจะเน้นเลขยกกำลังในเวอร์ชันคิดเลขในม สอง เลขยกกำลังสมบัติเลขยกกำลังเหล่านี้เราจะเริ่มคิดแบบติดตัวแปรมากขึ้นเพื่อเอาไปใช้ในบทถัดๆไปจริงๆเนื้อหาพวกนี้เดี๋ยวตอนเรียนบทถัดๆไปมันก็จะเรียนซ้ำเพียงแต่ว่าเรียนในอีกชื่อหนึ่งก็ถึงตอนบทพหุนามก็ว่ากันอีกทีหนึ่งละกันแต่หลักๆสมบัติข้อที่หนึ่งเวลาใช้จากการตัวแปรเบื้องต้นเลยจะใช้กันประมาณนี้ครับและสมบัติเลขยกกำลังข้อที่สองครับ a กำลัง m ส่วน a กำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ตรงนี้ครับเมื่อตัว a หรือฐานเนี่ยจะต้องมีค่าไม่เท่ากับศูนย์เพราะมันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์นะครับหรือเราก็จะท่องตรงกันโดยมิได้นัดหมายเช่นเดียวกันว่าฐานเดียวกันหารกันให้จับเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเองครับในคุณสมบัติข้อสองของการจัดการตัวแปรก็จะใช้แต่อาจจะใช้น้อยกว่าข้อหนึ่งนะแต่ก็ใช้จริงๆในจังหวะที่มันต้องใช้อะนะครับโดยหลักๆเลยเนี่ยเออก็ตัวอย่างที่หนึ่งก็น่าจะเห็นภาพชัดจงหาค่าของ สิบ c กำลังหกส่วนด้วย ห้า c กำลังสองครับตัวอย่างที่หนึ่งพี่ถาก็จะทำตามเดิมแล้วกันก็คือจะทำเต็มๆให้ดูแค่ครั้งเดียวนะว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันจะกลับไปเรื่องพื้นฐานง่ายๆก็คือเวลาตัวเลขเขียนอยู่กับติดอยู่กับก้อนตัวแปรแบบนี้มันแทนการคูณกันแต่เป็นการเขียนแบบลดรูปถูกป่ะเพราะนั้นตัวนี้พี่ถาก็แค่จะขยายขยายมันเต็มๆให้ดูก่อนว่ามันคือสิบคูณ c กำลังหกตัวล่างก็เช่นเดียวกันมันคือห้าคูณ c กำลังสองเพื่อยืนยันการันตีครับว่าจริงๆแล้วก้อนเศษส่วนตัวนี้อยู่ในลักษณะของเศษส่วนที่มันเป็นคูณหารกันล้วนๆแบบนี้มันจะเริ่มไล่ตัดกันได้และโดยธรรมชาติการตัดเราก็เอาตัวเลขตัดตัวเลขกันถูกไหมเอาห้าตัดสิบจะเหลือสองแล้วคราวนี้ครับมันจะเหลือตัวแปรหารตัวแปรถูกไหมเวลาตัวแปรหารตัวแปรมันจะกลับมาเป็นสมบัติเลขยกกำลังครับเพราะว่าตัวแปรหารตัวแปรฐาน c เหมือนกันฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันครับก็คือตัวข้างบนเป็นตัวตั้งลบออกด้วยตัวข้างล่างก็ออกมาเป็น c กำลังหกลบสองหรือคิดเลขออกมามันก็คือ สอง c กำลังสี่นั่นเองจบตอบในตัวอย่างที่หนึ่งครับแล้วเวลาเราจะทำเร็วๆเนี่ยอย่างในตัวอย่างที่สองครับจงหาค่าของ ห้าสิบ x กำลังแปด y กำลังสี่ส่วนด้วย สิบ x กำลังหก y กำลังสามครับคราวนี้ในตัวอย่างที่สองเนี่ยก็จะง่ายๆหลักการคล้ายๆการคูณเลยก็ถ้าเราเข้าใจความหมายพื้นฐานอย่างตัวนี้จริงๆแล้วทั้งหมดอยู่ในรูปการคูณหารกันเราย่อมไปสามารถตัดใครก่อนใครหลังก็ได้เพียงแต่ในก้อนตัวแปรเนี่ยมันจะตัดอย่างเป็นระบบเลยก็คือตัวเลขย่อมตัดตัวเลขครับห้าสิบหารสิบตัวนี้ออกมาก่อนได้เลขห้าอย่างชัดเจน x กำลังแปดกับ x กำลังหก สองตัวนี้ก็จะหารกันเพียงแต่การหารตัวนี้มันจะเข้าสมบัติเลขยกกำลังเพราะฐานเดียวกันหารกันฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันข้างบนเป็นตัวตั้งก็จะกลายเป็น x ยกกำลังแปดลบหก ฐาน y ก็เช่นเดียวกันครับฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันข้างบนเป็นตัวตั้งก็จะกลายเป็น y ยกกำลังสี่ลบสามที่เหลือเนี่ยจริงๆตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยพี่ถาทดให้ดูจริงๆนะมันควรจะคิดในใจเพราะคำตอบก็คือ ห้า x ยกกำลังสอง y กำลังหนึ่งหรือ ห้า x กำลังสอง y เฉยๆปกติยกกำลังหนึ่งเราไม่เขียนกันอยู่แล้วโอเคนะครับก็จะจบตอบพวกนี้เราก็ควรจะตอบได้เร็วๆแบบนี้เลยหรือสักหนึ่งตัวอย่างก็ได้ในตัวอย่างที่สามจงหาค่าของ สี่สิบแปด m กำลังห้า n กำลังสามส่วนด้วยลบแปด m n กำลังสองครับหลักการเดียวกันจริงๆตัวนี้ก็คือไล่ตัดเลขเพียงแต่ว่าในเวอร์ชั่นตัวแปรมันมักจะตัดอย่างเป็นระบบระเบียบตัวเลขก็ตัดกันตัวแปรชนิดเดียวกันก็ตัดกันหารกันอย่างสี่สิบแปดหารแปดเนี่ยจะได้เลขหกแต่หกหารติดลบข้างล่างสตาร์ทเลขก็เป็นเลขลบหกส่วนตัวแปรเนี่ยฐาน m เหมือนกันครับฐานเดียวกันหารกันฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันตัวบนเป็นตั้งห้าและอย่าลืม m เฉยๆคือ m กำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือ m ยกกำลังห้าลบหนึ่งฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะกลายเป็น n กำลังสามลบสองครับและที่เหลือตรงนี้ควรตอบในใจได้เลยลบหก m กำลังสี่ n กำลังหนึ่งหรือ n เฉยๆจบตอบแบบนี้ครับในตอนเราเรียนสมบัติเลขยกกำลังเนี่ยพี่ถาเชื่อว่าคุณครูหลายๆท่านนะก็จะสอนพวกนี้แหละเพียงแต่ว่าเวลาสอนเนี่ยเขาจะให้เราอาจจะให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ในปลายทางพี่ถาก็ยังย้ำเลยว่าจริงๆไอ้การตัดการมองพวกนี้ไม่จำเป็นเลยเห็นก้อนนี้ตอบทางขวามือได้เลยก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันโอเคนะครับปลายทางถ้าจะเรียนคณิตให้ดีอะยังไงยังไงเรื่องตัวแปรนะต้องเป็นแบบนั้นให้ได้เท่านั้นไม่นั้นไปเรียนพหุนามไม่รอดพหุนามไม่แข็งแรงไปเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับสูงๆไม่ได้หรอกเพราะจัดการตัวแปรไม่เก่งมันไม่มีทางไปคุยกันถึงสูตรคณิตศาสตร์มหัศจรรย์การแก้ปัญหาที่ต้องการทักษะแก้สมการระดับสูงอะไรพวกนี้มันทำไม่ได้เลยนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดในชุดนี้น่าจะพอเห็นภาพการใช้สมบัติเลขยกกำลังข้อสองอันนี้ในการจัดการตัวแปรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เราจะคุยกันถึงสองข้อแรกข้อหนึ่งกับข้อสองและอย่างที่บอกถ้าเกิดใครอยากจะรู้วิธีการพิสูจน์ครับซึ่งจริงๆก็ควรรู้นะไม่ได้ยากขนาดนั้นเนี่ยลองไปดูในสองตอนที่พี่ถาบอกแล้วกันเฮ้ยพี่ถาบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวข้อที่เหลือเนี่ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันมีห้าข้อพอดีซึ่งก็จะมีห้าตอนพอดีด้วยทุกอันจะพิสูจน์สมบัติหมดเลยแล้วเดี๋ยวว่ากันแล้วกันว่าไอ้การพิสูจน์สมบัติมันจะเป็นประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวว่ากันในตอนหน้าแล้วกันนะครับครับตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนครับเจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ